ดาร์กช็อกโกแลตลดน้ำตาลในเลือดแถมดีต่อสุขภาพของเราครับผม ดาร์กช็อกโกแลตครับผมก็คือผงโกโก้ครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลน้อยครับผม ที่นะครับมีส่วนผสมก็คือความขมครับอยู่ที่ 50 60 70 80 ครับผมอันนี้ก็คือดาร์กช็อกโกแลตที่ผมทานอยู่ก็คือมีความขมถึง 72% ที่ มีส่วนผสมของน้ำตาลที่น้อยครับช็อกโกแลตทั่วๆไปครับก็จะใส่น้ำตาลที่เยอะจะมีความหวานแต่อันนี้ครับดาร์กช็อกโกแลตก็จะเป็นผงโกโก้ครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลน้อยครับที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน 1. ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงครับผม ในดาร์กช็อกโกแลตครับจะมีสารฟลาโวนอยด์ครับและทีโอบีมินครับที่มีคุณสมบัติครับช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดครับเพิ่มการไหลเวียนและออกซิเจนในเลือดครับป้องกันเส้นเลือดอุดตันและภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวครับลดระดับความดันโลหิตสูงอีกด้วยนะครับเพื่อนๆและลดความเสี่ยงโรคหัวใจอีกด้วยนะครับผม 2. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือดครับผม สารโพรพีนอยด์ฟลาโวนอยด์และคาทีซินในดาร์กช็อกโกแลตครับมีส่วนช่วยลดระดับอินซูลินและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับและก็มีส่วนช่วยเพิ่มระดับไขมันดีในเลือดของเราครับซึ่งเมื่อระดับไขมันดีเพิ่มขึ้นครับก็จะส่งผลให้ระดับไขมันเลวลดลงครับจึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ชนิดไม่ดีในเลือดลงได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ป้องกันโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ครับผม ในดาร์กช็อกโกแลตครับมีสารฟลาโวนอยด์ครับที่มีฤทธิ์ช่วยให้หลอดเลือดของเราขยายตัวครับส่งผลให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองครับต่อเนื่องครับหลังจากที่เราทานไป 2-3 ชั่วโมงครับก็ยังช่วยป้องกันความเสื่อมของสภาวะสมองเสื่อมช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทครับคนที่อายุเยอะก็แนะนำครับให้ทานดาร์กช็อกโกแลตครับผม 4. ช่วยชะลอวัยและดูแลผิวพรรณให้ดีครับผม สารฟลาโวนอยด์ในดาร์กช็อกโกแลตครับยังมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบในร่างกายครับช่วยต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราปกป้องเซลล์ให้ถูกอนุมูลอิสระทำลายครับจึงมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆรวมถึงเซลล์ผิวครับช่วยชะลอวัยและทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนเหมาะสำหรับคนที่เริ่มอายุ 30 อัพก็แนะนำให้ทานดาร์กช็อกโกแลตครับผม 5. ช่วยผ่อนคลายครับทำให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นครับผม ดาร์กช็อกโกแลตครับยังมี สารทริปโตเฟนครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ใช้ให้สมองครับผลิตเซโรโทนินที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขไม่เครียดหรือวิตกกังวลครับอีกทั้งครับยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินครับที่สัมพันธ์กับการนอนหลับของเราครับทำให้รู้สึกง่วงในเวลากลางคืนและหลับสนิทมากขึ้นนะครับเพื่อนๆถึงแม้ครับในดาร์กช็อกโกแลตจะมีสารคาเฟอีนและทีโอไบมินอยู่บ้างครับแต่ก็มีในปริมาณที่น้อยมากครับก็ไม่ส่งผลให้เกี่ยวกับการนอนไม่หลับได้ครับหรือใจสั่นครับก็ควรทานให้ในปริมาณที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน วิธีเลือกซื้อดาร์กช็อกโกแลตครับผมอันนี้ก็คือดาร์กช็อกโกแลตที่ผมซื้อมาก็คือให้เลือกปริมาณตั้งแต่ 50% ครับถึง 80% ขึ้นไปครับไอตัวเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือความขมของดาร์กช็อกโกแลตครับผมยิ่งขมมากเท่าไหร่ครับยิ่งดีต่อสุขภาพของเราครับผมก็ให้ทานครับวันละแค่1นิ้วก้อยของเราครับผมก็ช่วยดูแลสุขภาพแล้วครับหาซื้อได้ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆครับพวกโลตัสบิ๊กซีแมคโครต่างๆนะครับผมแล้วก็ในห้างท็อปต่างๆครับก็มีขายนะครับเพื่อนก็ลองไปหาซื้อมาทานเพื่อสุขภาพกันนะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน